ชุดก็สวย สวยจัง
ใส่เสื้อ RM มาแล้วก็บังเอิญที่ฟ้าใส่
นี่ก็สวยนะ ใส่เที่ยวทะเลนะสดใสมาก น่ารักจังเลย อุ้ยนี่ก็สวยเกงยีนนะคะ เนี่ยสวยจังเลย น่ารักอ่ะ ดูสิสวยจัง สวัสดีค่ะวันนี้ดาวก็ยังอยู่ที่ประตูน้ำเหมือนเดิมนะคะจากคลิปที่แล้วดาวพาทุกคนไปเดินดูตลาดเช้าประตูน้ำแล้วเนาะวันนี้ดาวจะพาทุกคนมาดูเสื้อผ้าตลาดกลางวันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าระหว่างตลาดเช้ากับตลาดกลางวัน อันไหนที่เสื้อผ้าสวยๆเยอะกว่ากันนะทุกคน จริงๆอ่ะเขาก็จะเป็นร้านเดียวกันนั่นแหละเอาไปตั้งเนาะแต่บางร้านก็จะอยู่ข้างในเราก็ยังไม่เคยเห็นใช่ไหม วันนี้ก็จะมาดูเนาะ ตลาดเช้าอ่ะบางร้านที่ไปตั้งนะคะก็จะเป็นร้านที่เขาแบบอยู่ข้างในอ่ะบางทีเราก็เดินเข้าไปไม่ถึงนะคะแต่เราก็สามารถเห็นได้ในตลาดเช้านะแต่ก็มีบางร้านที่ตลาดกลางวันเขาไม่ได้เอาออกไปตั้งเนาะนั่นแหละทุกคน ก็เป็นเรื่องจำเป็นนะคะที่จะต้องมาเดินดูทั้งตลาดเช้าแล้วก็ตลาดกลางวันนะคะ โอ้นี้ดาวมาเป็นวันธรรมดานะตอนนี้ก็จะประมาณ 9:30 จะ 10 โมงนะทุกคนผู้คนก็เยอะแยะมากมายนะคึกคักมากๆนะตลาดประตูน้ำช่วงนี้เพราะว่ามันร้อนนะเขาก็แบบมาหาเสื้อผ้าสวยๆเสื้อผ้าแบบ ใส่เที่ยวอะไรไปขายหรือว่าไปใส่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนเยอะนะคะ ปกติถ้าดาวมาช่วงเวลานี้คนจะไม่เยอะขนาดนี้นะ แต่นี่แบบคนเยอะมาก คึกคักคึกคัก เนี่ยดาวชอบเสื้อผ้าร้านนี้มากเลยทุกคนสีสันสดใสมากๆนะคะฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว สีเขาจะหวานๆนะ ดูสิสวยจัง ช่วงนี้เสื้อผ้าน้อยชิ้นก็จะขายดีนะ <laughs> บางๆ นุ่งน้อยห่มน้อยอะไรอย่างเงี้ย บางเบานะคะอากาศมันร้อนร้อนมากๆนะคะกรุงเทพแบบโอ้โห โอ้ย นี่ ร้านนี้ก็จะเป็นเสื้อยืด อุ้ยสวยเยอะเลย โซนข้างนอกเนี้ยอาจจะยังไม่เยอะนะเสื้อผ้าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในโซนแบบมุมแดงอะไรอย่างเงี้ยโซนนั้นอะจากความรู้สึกดาวนะคะดาวว่าข้างในอะ เสื้อผ้าสวยๆจะเยอะนะคะ โอ้ย เดินดูอะไร ไม่ค่อยสะดวกนะถ้าเป็นตรงเนี้ยเพราะคนเขาก็จะแน่นทั้งคนทั้งรถนะทุกคน ก็จะรีบเดินนิดนึงนะ เออนี่ก็สวย อันนี้น่าจะร้านเดียวข้างนอกไหมเสื้อผ้าเหมือนกันเป๊ะ ถ้าเรามาช่วงแบบว่า <laughs> ข้างนอกเก็บของอะข้างในก็จะวุ่นวายนะเพราะเขาจะขนเสื้อผ้าเข้าๆออกๆกันเนาะ ยังไม่เห็นอะไรที่แบบว่า มาแรงนะคะทุกคน ถ้าเสื้อผ้าแบบไหนที่แบบมาแรงอย่างเงี้ยเขาก็จะขายเหมือนกันหลายๆร้านนะ อันนั้นแหละเขากำลังฮิตกัน แต่นี้ยังไม่ค่อยเห็นนะก็น่าจะแล้วแต่คนชอบเนาะ เนี่ยเราเดินมาจนจะสุดแล้วนะคะทุกคนจนจะสุดซอยแล้วอะจะสุดทางแล้วอะเดี๋ยวจะต้อง เดินเลี้ยวเข้าไปในซอยมุมแดงแล้วนะคะ อุ้ย อุ้ยร้านนั้นก็สวย ดาวว่าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในโซนมุมแดงดีกว่า น่าจะเยอะนะคะ อุ้ยนี่ก็สวยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เนี่ยสวยจังเลย170นะคะมีหลายสีเลย สวย นี่เดินทะลุประตูน้ำอะไรนะเดินทะลุแพลตินัมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าโซนมุมแดง ร้อนมากเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปข้างใน เข้าไปในโซนมุมแดงแล้วนะคะ มีอะไรมั่ง เสื้อยืด เสื้อยืด โอ้ยจะเป็นลมร้อน นี่ เดินเข้ามาโซนนี้ เราชอบเดินโซนนี้นะทุกคนเสื้อผ้าสวยๆเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทีละฝั่งก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งขวาก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับมาเดินฝั่งซ้ายนะคะ เนี่ย โหย ลายๆแบบเนี้ยเยอะเลยอ่ะ โอ้ยสวยจัง เนี่ยสวยนะ
สีสวยฮะ
อุ้ย สดใสมาก
เสื้อผ้า
น่ารักจังเลย มีหลายสีเลยอ่ะ สดใสมากเลย สวยจังนี่กางเกงยีน เสื้อยืดลายการ์ตูนก็มี สวยจัง เดี๋ยวค่อยมาฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวตาลายอะหันไปหันมา ถ้าใครไม่สะดวกมาโซนประตูน้ำนะ ไปยูเนียนมอลล์ก็ได้นะทุกคนยูเนียนมอลล์เสื้อผ้าสวยๆก็เยอะนะคะ เยอะมากๆสำหรับคนที่สะดวกเดินทางไปทางนู้นเนาะ เพราะว่าตรงนั้นเขาก็จะเชื่อมได้ทั้ง MRT แล้วก็ BTS นะรถไฟฟ้า ก็จะเดินทางสะดวกนะคะ อุ้ยนี่สวย <laughs> สวยจัง ใส่น้อยนึง สวย
ผ้าสีได้ใช่ไหม
เสื้อไหมพรมนะคะ110 บาท โอ้ยนี่
โซนสามารถจะเป็นลาย
โอ้ยงี้ก็สวยนะเหมือนที่เขา
คือถ้าใครเป็นสายตามดาราก็คือใส่ลายใหญ่แบบโซได้เลยแต่ถ้าเป็นสายแบบว่าชอบความผอมเอาลายเล็กไปนะคะเอาลายเล็กไปตอบโจทย์นะคะเพราะว่าถ้าแบบว่าใส่ลายเล็กจะดูผอมดูเพรียวถ้าอย่างปาเนี่ยก็ชอบใส่ลายเล็กนะคะวันนี้ปาใส่เสื้อ
ถือกัน เฮ้ยสวย
RM มาแล้วก็บังเอิญสีที่ปาใส่ยังมีอยู่นะคะใครจะดูเสื้อ RM
นี่อันนี้ก็จะ
บังเอิญว่ามีว่า RM เยอะสำหรับอากาศร้อนนะวันนี้คือร้อนมากคือถ้าเห
ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะไปฝั่งหนึ่งนะ
ไม่ปกตินี่คือแบบโอ้โหปาจะใส่อะไรที่แบบขายาวแขนยาวมาขายของก็กลัวแดดแต่วันนี้คือใส่
อุ้ย <laughs> เขาไลฟ์ขายของเก่งมากนะคะทุกคน ยืนไลฟ์นะบางร้านเขาก็จะให้คนมายืนไลฟ์ขายเนาะบางร้านก็ไม่ให้นะคะ โอ้ยนี่ก็สวย นี่เราเดินกลับมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ สวยจังเลยเนี่ยร้านนี้ก็สวยนะทุกคนเดี๋ยวให้ดู ตัวน้อยๆนี่สวย
ถามได้ค่ะ
เนี่ยสวยจังเลย น่ารักอ่ะ เขามีหลายแบบนะ ในร้านนะเดี๋ยวไปดู โทษค่ะ
Buy one 300.
หุย อันนี้ก็จะเป็นในร้านเขานะคะทุกคนสวยๆเยอะมาก เต็มเลย มีหลายแบบนะคะ
ใช่
นั่นน่ะ นี่ก็สวยสีสันสดใส โอ้ยสวยจัง เนี่ย น่ารักนะคะ เออก็เป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตก็สวยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ในร้านเขาเนาะ ไปแล้ว
นั่ง 这个。
ไปต่อ สวยๆเยอะมาก
ผ้าเนี่ย
ประตูนำ
กล้ามน้มอ่ะกล้ามคอสี่เหลี่ยมอ่ะ
เราต้องขอบอกก่อนนะคะทุกคนที่บางคนเขาก็จะมาถามเราว่าแบบอยากได้เบอร์ร้านนะคะมันไม่ได้จริงๆนะทุกคนบางร้านอะ อันไหนที่แบบได้นะ ดาวก็จะถ่ายให้เนาะอันไหนที่แบบไม่ได้เงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะเบอร์อะ มันไม่ใช่ทุกร้านที่เขาให้เราไปถ่ายได้นะคะ แต่ก็จะมีนะร้านที่เขาแบบแปะเบอร์ไว้อะดาวก็จะถ่ายให้เนาะทุกคนก็ลองไล่ดูเบอร์เอานะคะ โอ้ยนี่ก็สวย นี่ก็อุ้ย นี่ก็สวยนะ ใส่ไปเที่ยวทะเลนะลมพัดปลิวผิวๆนะคะก็จะสวยเนาะ ปลิวไปตามลมอะไรอย่างเงี้ย สวย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในแล้วนะ อันนี้ก็คือจะเป็นโซนมุมแดงเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในตามซอยเล็กๆนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดู เพราะว่าบางร้านอะที่อยู่ในซอยเล็กๆอะบอกเลยสวยเยอะมากๆนะ ถ้าใครมาอย่าเดินแค่ข้างในนะลูก เอ้ยอย่าเดินแค่ข้างนอกนะ ให้เดินเข้าไปตามซอยเล็กๆด้วยนะ เขาจะแอบซ่อนความสวยงามอยู่ นี่ เดี๋ยวเดินเข้าไปดู มีอะไร อยู่ในนี้
มันหายากใช่ไหม
ปึ๊บ อุ้ยก็สวย เกงยีนนะคะ
ก็จ้า
นี่ เยอะเลย กางเกงยีน สวยจัง นี่เราก็จะเข้ามาข้างใน ปึ๊บ เฮ้ยนี่ก็สวยนะ เข้ามาข้างในแล้ว เฮ้ยคนเยอะจัง
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการตั้งผู้จัดการมรดกนะครับมีการปรับแต่งอะไรกันเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการชำระ
อุ้ยเสื้อเชิ้ตนี้ก็สวยนะลายแบบสดใสมากอ่ะ นี่เข้ามาข้างในเสื้อยืดก็สวยๆเยอะนะคะข้างใน เต็มเลย ดูสิ อุ้ยแบบนี้น่าจะขายแบบฮิตกันนะขายดีนะดาวเห็นหลายร้านมากเลยแบบเนี้ย เนี่ย
ว่าไม่ได้มีกลุ่มบุคคลพิเศษ
คนน่าจะฮิตกันเนาะ ปุ๊บ ไปทางไหนก่อน อุ้ยไปทางนี้ก่อนละกัน อุ้ยสวยจัง เนี่ยโอ้ยสวย โอ้ยดูสิ มีใครชอบแต่งแบบแนวนี้เสื้อผ้าแนวนี้เยอะมากเลยนะ นี่นะคะ สวยมาก เราก็จะมาโผล่อีกมุมหนึ่ง โซนนี้ก็เยอะนะเสื้อผ้า
หรือบางคนบอกไม่มีทายาท
นี่ โซนนี้ก็สวยๆเยอะนะคะ นี่ สวยเยอะเลย กางเกงขาสั้น กางเกงนี้สวยจัง สวยจังเลย มีรูด จะรูดขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ได้นะสวยนะ
จ้า
สวยจังตัวเท่าไหร่ล่ะคะ
140จ้ะ
140นะทุกคนมีหลายสีมาก เยอะเลย ไปต่อ ตรงนี้ร้านเสื้อผ้าก็จะไม่ค่อยแน่นเหมือนข้างในนะข้างในนี่คือแน่นเอียดเลยแต่ว่าสวยๆก็มีเยอะนะอย่างร้านเนี้ยร้านนี้ก็สวย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ แบบนี้น่าจะมาแรงจริงๆนะทุกคนมันเยอะมากๆเลยนะมีหลายร้านนะ คนน่ากำลังฮิตกัน เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ ทางนี้ก็เสื้อผ้าเยอะเนี่ย ในโซนนี้นะคะเสื้อผ้าเยอะ นี่ในนี้ค่ะทุกคน ถ้าใครมานะอย่าลืมมาเดินโซนนี้นะ สวยๆเยอะ อุ้ย เต็มเลย สวยๆเต็มเลย อุ๊บ โอ้ยนี่ก็น่ารักนะเนี่ยดูสิ น้อยหนึ่ง สวย อุ้ยสีสันสดใสมากดูข้างใน สีหวานมากนะคะ เนี่ย เต็มเลย โอ้ โอ้ดูทางนี้ เต็มเลยอ่ะ โอ้ย เยอะมาก ดาวว่าช่วงนี้เสื้อผ้าสวยๆเยอะมากๆนะคะเยอะกว่าครั้งก่อนที่ดาวมาอีกนะ
งงงมาแล้วนะงงงเอ้ยงงงไปดูงงงดีกว่างงงมาแล้วนี่นี่งงง
ครั้งก่อนที่ดาวมาก็มีนะสวยอะแต่ว่าครั้งนี้สวยเยอะกว่านะ เต็มเลยอะ นี่ก็เป็นสูทเนาะ เต็มเลยทุกคนไม่รู้จะหันไปทางไหนก่อนดี สวยเยอะมาก ดูสิ เฮ้ยนี่น่ารักจัง เต็มเลย อุ้ยนี่นี่นี่ นี่ก็สวยนะ <laughs> นี่ไงเห็นแบบเขาไหม เขาก็ใส่แบบนี้อุ้ย นี่นะคะ อุ้ยสวยจัง เต็มเลย ยังไม่หมดนะ
ในร้านก็มี ครับ400ก็มี
ไปต่อไปต่อ อุ้ยร้านนี้สวยจังเลยทุกคนดูสิ อุ้ยน่ารักจังเลย อุ้ยสวยจังเลย นี่นะคะเขาจะมีหลายสีนะคะราคาส่งก็140 บาทค่ะ อุ้ยข้างในก็เยอะนะคะใส่เที่ยวสงกรานต์เล่นน้ำเนาะทุกคนสวยๆ ปึ๊บ เนี่ยเป็นชุดก็มีนะชุดก็สวยสวยจัง นี่นะคะทุกคนจากที่มีพี่คนหนึ่งเขาสอบถามดาวเข้ามานะคะถามหา ร้านที่ชื่อน้ำฟ้าช็อปนะดาวเดินหาให้แล้วไม่เจอนะคะทุกคนดาวเจอแต่ร้านนี้นะน้ำฟ้าบิ๊กไซส์ร้านนี้เขาก็จะเป็นร้านขายชุดเดรสนะคะไซส์ใหญ่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญร้านนี้เขารับแบบตัดเย็บ ออกแบบตัดเย็บแบบที่เราต้องการด้วยนะคะจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่เขารับตัดเย็บนะใครที่สนใจอยากจะมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองหรือว่าอยากจะมีแบบเสื้อผ้าเป็นของตัวเองเอาไปขายหรืออะไรนะคะทุกคนลองติดต่อพี่เขามาดูนะนี่ก็จะเป็นเบอร์ร้านเขานะคะ บรรยากาศล่าสุดที่ประตูน้ำก็มีประมาณนี้ค่ะเสื้อผ้าสวยๆเยอะมากมีหลายแบบหลายแนวมากเลยนะคะใครที่กำลังมองหาเสื้อผ้าสวยๆใส่ไปเที่ยวช่วงสงกรานต์ก็ลองมาเดินดูค่ะส่วนคลิปหน้าดาวจะพาทุกคนเดินข้ามไปดูที่แพลตินัมบ้างนะคะก็ฝากติดตามด้วยค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ